ไฟเบอร์พรีไบโอติกอยู่ในซองเดียวกันเหรอครับ ไฟเบอร์ซองนี้เป็นไฟเบอร์ทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม และเป็นไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ทั้งหมด เก้าพัน มิลลิกรัม ซึ่งเขาก็จะมีวิตามินต่างๆที่ได้จากผักกับผลไม้ มีไฟเบอร์ที่ทำหน้าที่เป็นแม่บ้านคอยกวาดขยะ กำจัดสิ่งตกค้างแล้วก็ toxin ที่อยู่ในทางเดินอาหารออก และมีพรีไบโอติกไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ซึ่งเป็นพรีไบโอติกที่แข็งแรงมาก ทนต่ออุณหภูมิใดๆร่างกาย ทนต่อกรด ทนต่อเอนไซม์ต่างๆ เพื่อที่จะพาตัวเองไปเป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ดีที่อยู่ในลำไส้ เขาจะทำหน้าที่ปรับสมดุลระบบการขับถ่าย ปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกัน ปรับสมดุลของจุลินทรีย์ และมีเบต้ากลูแคน หนึ่งสามหนึ่งหก ที่เป็นอาหารของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกัน ช่วยให้เซลล์ภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงขึ้น ร่างกายของเราก็จะแข็งแรงขึ้นด้วย ไฟเบอร์พรีไบโอติก plus เบต้ากลูแคน หนึ่งสามหนึ่งหก มี เอฟ ดี เอ อเมริกา แค่ทานวันละหนึ่งซอง เหมือนเราได้ทานผักและผลไม้เกือบ ห้า กิโลเลย อย่าลืมทานไฟเบอร์พรีไบโอติกกันนะคะ